สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่จ้องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันคลิปวิดีโอ อันตี้เมืองอาเบอร์ดีนนี่แหมแล้วนะเจ้า เพราะว่าอันอากาศค่อนข้างตี้จะเปลี่ยนแปลงนะเจ้า ช่วงนี้ ต๋อนอันเจ๊านี่ กรมอุตุเปิ้นก็บอกว่าฝนจะตก แล้วพอต๋อนบ่ายมาก็อันจะเปลี่ยนไปเป๋นหิมะลงนะเจ้า วันนี้อี่แม่จะทำคลิปหื้อชมตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่ต๋อนเจ๊าฝนตก แล้วก็ต๋อนบ่ายหิมะเริ่มลง แล้วก็ไปเป๋นต๋อนแลงๆ ตี้หิมะลงแบบเยอะมากเลยนะเจ้า เพราะว่าอันนี้ก็ในรอบหลายหลายปี๋นะเจ้า ตี้ว่าอันหิมะลงเยอะๆ แบบนี้นะเจ้า อันต๋อนตี้อันอี่แม่มาเมื่อปี๋ 2010 นะเจ้า หิมะลงก็เยอะประมาณกึ่งหน้าขาหน้าแข้งนี่นะเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นก็บ่เกยหันหิมะตกเยอะแบบอันรอบนี้แหมนะเจ้า ก็ผ่านไปเป๋น 10 กว่าปี๋นะเจ้า เพราะว่าในช่วงวินเทอร์แต่ละรอบนี่นะเจ้า หิมะจะตกก็ประมาณบ่กี่เซนนะเจ้า น้อยๆ แต่ว่าอันถ้าเป๋นตี้ช่วงตี้อากาศเปลี่ยนแปลงนี่ ถ้าเจอเหมือนกับว่าพายุหิมะเข้านี่ก็จะตกค่อนข้างเยอะนะเจ้า อันนี้ก็ปี๋นี้ก็เป๋นแหมรอบนึ่งตี้ว่าอันหิมะมาตกช่วงกุมภามีนานี่นะเจ้า ปกตินี่จะตกเยอะต๋อนอันเดือนธันวานะเจ้า แต่ว่าอันช่วงธันวานี่บ่มีหิมะตกเลยนะเจ้า จะมาตกช่วงเดือนกุมภามีนานี่ก็ยังแปลกอยู่ว่าเป๋นหยังอันอากาศถึงเปลี่ยนขนาดนี้นะเจ้า ยิ่งช่วงเวลาตี้ฝนตกนี่นะเจ้า อากาศก็ค่อนข้างตี้จะหนาวอยู่นะเจ้า ประมาณ อย่างวันนี้ก็ประมาณ 5 ถึง 6 องศานี่นะเจ้า ก็ถือว่าหนาวอยู่สำหรับอันคนตี้อันเกยอยู่เมืองฮ้อน อย่างอี่แม่นี่พอมาอยู่เพ่นี่เข้าหน้าหนาวนี่ก็ยังหนาวแบบว่าขนาดนักนะเจ้า ถ้าเป๋นบ้านเขานี่ 10 องศาอย่างอี้เขาก็ถือว่าปกตินะเจ้า แต่ว่าสำหรับอี่แม่นี่คือหนาวตลอดนะเจ้า อันบางคนมันก็จะว่าอันจ่มว่าหนาวว่าหนาว อันมันแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ สภาพอันร่างกายของแต่ละคนอาจจะบ่เหมือนกั๋น บางคนอาจจะชอบอากาศหนาว ชอบหิมะอย่างอี้นะเจ้า เพราะว่าอันส่วนตั๋วของอันอี่แม่นี่คือร่างกายบ่ค่อยแข็งแรง บ่สบายนะเจ้า ก็อันต้องกิ๋นยาตลอด แล้วก็ทีนี้พอเจออากาศหนาวๆ นี่ก็จะทำหื้อปวดกระดูก ปวดตรงเส้นตรงด้านหลังเนี่ยเจ้า เพราะว่าต๋อนนั้นเกยอันผ่าบล็อกคลอดลูกนะเจ้า แล้วต๋อนนี้ก็คือเจอปัญหาก็คือเส้นเอ็นตรงหลังนี่จะปวดมากเวลาเจออากาศตี้หนาวๆ นะเจ้า อันต๋อนนี้นะเจ้า หิมะลงแบบว่า คือแบบว่าเยอะมาก ปี้สตีเวนเดินไปโรงเรียนนี่ เดินไปได้กึ่งตางกะต้องกลับมาบ้าน เพราะว่าโรงเรียนเปิ้นหยุดนะเจ้า เพราะว่าอันทีแรกเปิ้นอันบ่คิดว่าอันพายุหิมะมันจะเข้า เปิ้นก็เลยคิดว่าโรงเรียนจะเปิดต๋ามปกติ พอนั่งเดินไปได้กึ่งตางกะอันเดินกลับมาบ้าน เพราะว่าเปิ้นอันขึ้นป้ายหน้าโรงเรียนว่าอันโรงเรียนหยุดนะเจ้า สำหรับอันคลิปวิดีโอนะเจ้า หิมะตกตี้เมืองอาเบอร์ดีนนี่นะเจ้า ก็จบลงแล้วนะเจ้า อันตี้ทำคลิปวิดีโออันหิมะตกนี่ มาแบ่งหื้อได้ชมนะเจ้า เพราะว่าอันใค่อยากหื้อได้หันบ้านเมืองเขาตวยกั๋นเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าอันบ้านเฮาเวลาตี้ว่าอันลูกเห็บตกนี่กะเพ่เปิ้นก็จะฮ้องว่าเป๋นอันเฮลสโตนอี้นะเจ้า แต่ว่าถ้าเป๋นอันหิมะตกเยอะๆ จะต้องเป๋นอันน้ำแข็งแบบสีขาวๆ แบบนี้เลยนะเจ้า อันสำหรับคลิปวิดีโอก็จบลงแล้วนะเจ้า ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อจ้องยูทูบแชนแนลของอี่แม่ตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย